ฮิบาริ เคียวยะ รักแรกของสาวน้อยยุค สองพัน ต้น ถึงแม้ตอนนี้อาจจะไม่ใช่สาวน้อยแล้วก็เถอะนะ ถ้าพูดถึงตัวละครที่เป็นรักแรกของสาวๆในสมัยก่อนครับฮิบาริ เคียวยะจากครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเนี่ยก็ต้องไม่หลุดโผนี้อย่างแน่นอนครับทำไมเขาจึงกลายเป็นหนุ่มฮอตในฝันของใครหลายๆคนกลายเป็นรักแรกของสาวๆในยุคนั้นเนี่ยเรามาลองฟังลักษณะนิสัยของเขาดูกันครับย้อนกลับไปใน สิบ เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับลักษณะอย่างฮิบาริ เคียวยะเนี่ยไม่ใช่อะไรที่จะหากันได้ง่ายๆนะครับเพราะยุคนั้นตลาดโชเนนมันเต็มไปด้วยพระเอกสายอบอุ่นพึ่งพาได้มีความพุ่งทะยานไปข้างหน้าครับแต่กลับกันฮิบาริ เคียวยะคือ character ที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะเป็นความ cool ความเท่ความนิ่งความเงียบขรึมที่มันเต็มไปด้วยออร่าแห่งความน่าค้นหามันก็เลยทำให้ฮิบาริ เคียวยะเนี่ยถูกตาต้องใจตั้งแต่ first impression แรกที่สาวๆเห็นเขาเลยอีกทั้งยังมาในหน้าที่การงานที่เป็นถึงประธานกรรมการควบคุมกฎของโรงเรียนนามิโมริหรือเรียกกันว่าหัวหน้ากรรมการคุมกฎเนี่ยเขาเลยเป็นคนที่ดูมีอำนาจสูงสุดในโรงเรียนและมักจะใช้วิธีการลงโทษที่มันรุนแรงโคตร bad boy โคตรกร้าวใจให้กับนักเรียนที่ทำผิดกฎจนบางทีมันก็ดูรุนแรงจนเกินไปแต่มันก็เป็นเสน่ห์ที่สาวๆได้เห็นถึงความเด็ดขาดในตัวพี่แกไงถ้าเกิดว่าสาวๆอยากจะลองทำผิดกฎบ้างเนี่ยก็อาจจะเจอพี่แกพูดคำพูดติดปากสุดคุ้นหูอย่างคำว่าฉันจะขย่ำแกให้เละออกมาก็ได้นะฮะอีกทั้งยังเป็นคนที่สู้เก่งพึ่งพาได้ในสถานการณ์ที่ชี้เป็นชี้ตายก็ไม่แปลกใจที่ชายผู้นี้จะไปอยู่ในหัวจิตหัวใจของสาวน้อยยุค สองพัน ต้นครับ